ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกับบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนที่เราจะมาทำการไลฟ์สดนะครับนะครับทุกวันนะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยจะมาจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็มาตอบคำถามของท่านผู้ผู้ชมทุกท่านนะครับก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในเพจเอ่อ Facebook ไอราของเราโดยตรงนะครับแล้วก็เพจอีกเพจหนึ่งก็คือ Money Station พันธมิตรของเรานะครับก็ส่งเข้ามาก่อนจะได้ตอบก่อนนะครับ เรามาดูตลาด ช่วง ก่อนเลือกตั้งสหรัฐนะครับปีนี้มีความสำคัญสูงมากนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าทรัมป์ชนะเนี่ย หุ้นดาวโจนส์ก็จะขึ้นนะครับหุ้นเอเชีย จีนอะไรนี่ก็จะแย่ลงไปต่อนะครับของเราเองเนี่ยเพิ่งจะโดนตัดสิทธิ์ จี เอส พี ไปให้กับ ตัวสหรัฐเป็นคนตัดเรานะครับหลังจากที่เจรจาเรื่อง เรื่องหมูนะครับเนื้อสุกรเครื่องในที่เขาไม่กินน่ะก็จะมามาทุ่มในตลาดบ้านเรานะครับซึ่งเราก็ต่อต้านกันหนักเลยนะครับซึ่งก็ก็เลยหาเรื่องเราตอบโต้โดยการตัด จี เอส พี ออกไป นะครับก็กระทบนิดหน่อยนะครับแต่ แต่ถ้าหากไบเดนชนะเนี่ยทางเอเชียโดยเฉพาะจีนนี่น่าจะเฮนะครับแต่ว่าดาวโจนส์เนี่ยจะลงหนักเลยนะครับเพราะว่าตัวไบเดนเองเนี่ยถ้าชนะมาก็ยังคงเป็นเสียงข้างน้อยนะครับสภาสูงยังเป็นของรีพับลิกันนะครับการจะออกกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ออกได้แหละแต่มันคือยากหน่อยโดน สกัด ทาง ตลอดทางแน่นอนนะครับก็มาลุ้นกันว่าใครจะมานะครับโดยส่วนตัวผมก็ลุ้นไบเดนนะครับว่าถ้ามาเนี่ย หุ้นเอเชียเราก็อาจจะมีเฮขึ้นนะครับเพราะว่าเงินน่าจะไหลกลับเข้ามาจะเห็นว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่มีวันหนึ่งที่ดาวโจนส์ลบไปเกือบพันจุด นะครับตรงนั้นเนี่ย เงินไม่ได้ไหลเข้าทองคำด้วยนะ ทองคำก็ลงด้วยน้ำมันก็ลงแต่มันไหลมาทางแถบเอเชียนะครับค่าเงินชัดเจน นะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง อีกสองวันเองนะครับ เรามาดู ตลาดต่างประเทศก่อน ก็ เหมือนกันทรงๆรอๆยืนยืน บวกบวกลบลบยืนยืนรอกันอยู่นะครับไม่ไม่ ไม่มีอะไรในส่วนของตลาดหุ้นไทย เห็นได้ว่าทรงตัวอยู่ที่แนวรับเลยนะครับแนวรับ ที่เป็นตัว downtrend line ตัวนี้นะครับ ก็ ทรงอยู่งี้เลยนะครับแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับเมื่อวันศุกร์มี ระหว่างวันก็ลงแรงนะครับเพราะว่ากังวลเสาร์อาทิตย์จะเป็นยังไงสุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปได้ดีนะครับ ก็ รอสัญญาณ rebound ปิดเหนือพัน พันสองร้อยได้เนี่ยก็น่าจะ rebound นะครับพันสองร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับ พันสองร้อยสิบสามก่อน แล้วตรงนี้ก็น่าซื้อลุ้น rebound นะครับแล้วก็ไปรอขายแถวประมาณ พันสองร้อยสิบสาม นะครับก็จะได้ประมาณยี่สิบจุด นะครับสำหรับตลาดรวม ไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นตกใจแล้วนะครับแต่โดยรวมๆเนี่ยมันจะ ทำ new low ก่อน เสร็จแล้วก็มี rebound rebound เสร็จก็ลงมาทำ new low ต่อ <laughs> ก็ต้องระวัง นะครับ เรามอง ข้างบนก็อยู่ไกลนะถ้า rebound ได้ ถ้าแบบเอ่อเลือกตั้งสหรัฐแล้วมีเหตุการณ์พลิกกลับเนี่ย เราอาจ หนึ่งหนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสาม อีกทีหนึ่งข้างบนเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองหรืออาจจะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้น วีคนี้ลุ้นมองขึ้นมากกว่านะครับ โอเคเรามาดูคำถามกัน มีส่งมาแล้วหรือยัง ครับสวัสดีครับคุณสาครครับแฟนพันธุ์แท้นะครับ น้องเมย์นะครับ เอส ที เอ เอส ที เอ มันถึงเป้าแล้วแล้วนะ นะครับยัง เสร็จ เราให้เป้าไว้ที่สามสิบหก สามห้า สามหกมันก็ถึงแล้วนะครับรูปเนี้ย ก็ไม่น่าสนใจแล้วมัน ตกรถแล้วปล่อยเข้าไป นะครับ ก็มีอยู่ก็ ทำกำไร นะครับคาราบาวกรุ๊ป อืมคาราบาวกรุ๊ปมันน่าสนใจตรงนี้ก็คือ แนวรับเขาแล้วนะครับ ตรงนี้นั่นเลยนะครับแนวรับเขาไม่ต้อง จะทยอยซื้อได้นะครับสำหรับตัว คาราบาวกรุ๊ปนะครับเพราะว่า rebound ทีนึงก็แนวต้านจะอยู่ข้างบน นู่นเลยร้อย ร้อยยี่สิบห้านะครับ กระชัดี อีออนนะครับ A E O N T S อืม ก็ rebound นะครับ แต่ก็คงไม่ไปไหนไม่ไกลมากนะครับแนวต้านก็อยู่แถวๆเนี่ยร้อยสี่สิบ นะครับ คุณธีระนะครับ ซี พี เอฟ ได้ซื้อได้ด้วยเนี่ยเออมันเริ่มโอเคแล้วมันเริ่ม เดี๋ยววัดก่อน อืม เขาก็เริ่มโอเคแล้วนะครับสำหรับ ซี พี เอฟ เริ่มประคองตัว แต่ยังไม่มี reversal pattern เกิดขึ้น volume ยังไม่มานะครับก็รอก่อน แต่ไม่ไม่น่าลงเยอะแล้วแหละอืม เบมนะครับ เบม ไม่สวยเลย ยังลงได้อีก นะครับเบมยังลงได้อีกนะครับ อืม คุณมรกตครับ เซ็ต คงมองเป็นเป็นเดือนมากกว่านะครับว่า ว่า น่าจะลงต่ำกว่านั้นนะครับสำหรับ เซ็ต Index ก็มองประมาณพันหนึ่งต้นๆสำหรับแนวโน้ม อาจจะเป็นเดือนนะครับ ตรงนี้มองขึ้นก่อนในช่วงอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะครับก็มีสิ่งที่ให้ลุ้นก็คือในเรื่องของ ของทรัมป์กับไบเดนนะครับว่าใครใครจะชนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ตลาด ทุกคนไม่กล้าคาดการเลยนะครับว่าใคร ไบเดนจะชนะแน่นอนเพราะว่าคราวที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็พลิก ก็เลยทุกคนก็เลย รอดูของจริงดีกว่าไม่กล้า อะไรนะ คุณปัทมาสวัสดีครับ คุณ ปูนใหญ่ ไม่น่าสนใจนะปูนใหญ่ pattern ไม่สวยเลยครับ ต้องรอไปก่อนนะครับปูนใหญ่ ครับเถ้าแก่น้อยกับธานีนะครับ จะหลุดจะหลุด cash balance เมื่อไหร่เนี่ยใกล้แล้วมั้งติด cash balance มานานมาก pattern มันยังสวยอยู่นะขณะติด cash balance อืม ครับก็ แนวรับก็อยู่แถวข้างล่างเนี่ยนะครับสิบบาทสี่สิบ สิบ สิบบาทต้นๆนะครับ สำหรับเถ้าแก่น้อยครับ ธานีเออวันนี้เห็น volume มานะครับ อืม อืม short term ไม่ค่อยสวยเมื่อวันศุกร์โดนตบคว่ำเลย นะครับเป็นดาบปักวิญญาณแท่ง เล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาก็ จะเจอแรงขายหนักมากนะครับตั้งแต่สามบาทหกสิบถึงสามบาทหกสิบหก ครับ short term เสีย pattern ไป ขออภัย คุณนาริต้า เอส ที จี พี เอส ที จี ที อืม ก็คงเล่นเรื่องของ ของผลประกอบการกันก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ผมว่ามันมัน ถ้าประกาศผลประกอบการเมื่อไหร่จะโดน sell on fact ทันทีนะครับ ต้องระวังมากกว่านะครับไปต่อไม่ไปแต่ว่าถ้าผลประกอบการออกมาเมื่อไหร่เนี่ยต้องขายให้ทันนะ เอ็น วาย ที อืม เราหาแนวรับใหญ่ๆแล้วแหละ แนวรับแรกก็ตรงนี้เลยนะครับสามหนึ่งสอง ถัดไปก็ตั้งแต่สองบาทเก้าสิบถึงสามบาทแล้วนะครับ จะเป็นแนวรับใหญ่ของเขา สามหกหนึ่ง ขายไม่ทันแล้วแหละ วันหลังเจอดับปักวิญญาณตรงนี้ตรงสามหกศูนย์หมดเลยตรงเนี้ยสองแท่งเนี้ยสามแท่งนี้ก็ต้องขายแล้วนะครับ จิรพร คอมเซเว่น อืม ก็ let profit run ไปนะครับ ก็ใช้เส้นเจ็ดสิบห้าวันเป็นหลักนะครับสำหรับคอมเซเว่น สวยงามมากไม่สนใจตลาดเลยนะครับ วี จี ไอ เนี่ย volume เริ่มเข้าเริ่มน่าสนใจนะครับ short term มันยืนได้แล้วแหละ แนวต้านอยู่ข้างบนนะครับประมาณหกบาทหกสิบ นะครับ เกา ไม่สวยเลย โรงไฟฟ้ามันมาเพิ่มทุนอีกอืม ยังลงได้อีกอ่ะนะครับ บิ๊กยิม รอบนี้แสนสาหัสนะครับลงไฟฟ้าลงกันแบบ ยังไม่ oversold นะครับ สำหรับตัวที่ oversold แล้ว เนี่ยอย่างเอ็กโก้เงี้ย oversold แล้วแต่ยังไม่ยอมเด้งเลย นะครับ มาดูตลาดรวมเป็นไง ยังปอปอปแปรอยู่ แต่มันอยู่แนวรับแล้วนะครับก็ก็หวังว่า จะมีข่าวดีเรื่องเลือกตั้งสหรัฐเข้ามาหนุนให้หุ้นขึ้นได้นะครับส่วน short เนี่ยตรงนี้คงไม่คงต้องให้ปิด position ก่อนแล้วแหละดูแล้ว ไม่น่าจะมีข่าวร้ายอะไรเยอะมากนะครับ ครับ วันนี้ก็โอเคคำถาม วันนี้ก็ตอบครบถ้วนคำถามแล้วนะครับ แล้วไงมาเจออีกทีวันพุธนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับ